เนี่ยกูเห็นเวลาใครด่ากูไปนั่งขำเนี่ยสันดานมึงเรียกว่านักอภิธรรมเหรอกูถามจริง นี่เหรอธรรมอันยิ่งที่พวกมึงเรียนรู้แต่มึงปฏิบัติหอกอะไรไม่ได้เลย อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นนักอภิธรรม พวกมึงน่ะมาอภิชาตินักอภิชาติ ไม่ใช่อภิชาติตบุตรนะ นักอภิชาติชาติชั่ว ไม่ใช่ชาติดีชาติชั่ว แก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้มานั่งเที่ยวสอนชาวบ้านแต่สุดท้ายตัวเองก็มานั่งด่าชาวบ้านมานั่งขำชาวบ้าน ทำให้ได้นะ ช่วยเปลี่ยนตัวเองให้ได้หน่อย คนที่เขามองเข้ามาเขาจะเห็นว่ามึงสอนธรรมะแต่มึงปฏิบัติไม่ได้หาอะไรสักอย่างเลย สิ่งที่พวกมึงทำกันแต่ละอย่างเชื่อไหมกูไม่เคยทำเลย กูด่าเนี่ยกูด่าเฉพาะในไลฟ์สด นอกไลฟ์สดกูไม่เคยด่า ใช่หรือเปล่าแต่กูเห็นมึงอะไม่ไลฟ์สดมึงก็ด่านะกูเห็นมึงเวลามีใครด่ากูก็เห็นพวกมึงเข้าไปนั่งขำกัน นั่นเหรอสันดานนักอภิธรรม นั่นเหรอธรรมอันยิ่งที่พวกมึงศึกษามาถ้ามึงศึกษาแล้วปฏิบัติไม่ได้เขวี้ยงทิ้งเถอะเผาทิ้ง ไม่มีประโยชน์ศึกษามาแต่ปฏิบัติไม่ได้เขวี้ยงทิ้งซะอย่าศึกษาเลยปริยัติที่เป็นงูพิษปริยัติที่เป็นหมันเปล่าปริยัติที่ไม่สามารถช่วยมึงเนี่ยดีขึ้นได้เลยโยนทิ้งซะ มึงจะเห็นกูโกรธกูเกลียดกูอาฆาตพยาบาทกูเป็นเฉพาะในไลฟ์สด ออกรายการทีวีกูไม่เป็นภาคปฏิบัติกูไม่เป็นตอบคำถามโต้ตอบกูไม่เป็นกูบอกแล้วว่าในไลฟ์สไตล์นี้กูจะไม่เปลี่ยน เพราะกูสอนเฉพาะในช่องนี้ช่องอื่นใครชอบอันไหนแบบไหนก็ไปฟังอันนั้นสิคนชอบจริตแบบนี้ฟังอันนี้กูทำไว้ทุกจริตหมดมึงชอบจริตไหนมึงไปฟังจริตนั้นเลย จริตแบบนบเนิบกูก็มีจริตแบบเรียบร้อยกูก็มีจริตแบบด่าทอต่อว่ากูมีทุกจริตจริตแบบสนุกโปกฮากูก็มีกูมีทุกจริตมึงเลือกฟังเอาเลย กูงงมากเลยอ่ะมาจับกันอยู่จริตเดียวเนี่ยจริตอื่นกูไลฟ์สดตั้งเยอะตั้งแล้วจริตที่กูไปสอนผู้ป่วยซึมเศร้ากูก็มี จริตที่กูสอนคนป่วยติดเตียงกูก็มี จริตที่กูสอนกับคนป่วยใกล้ตายกูก็มี ทำไมมึงไม่เอาจริตพวกนี้ไปพูดกันบ้างล่ะว่าเฮ้ยเขาสอนดีนะทำไมน้ำเสียงน้ำตา มันดูมีเมตตาจังเลยทำไมเขาถึงไปสอนคนป่วยติดเตียงไม่เอาเงินสักบาท ทำไมถึงไปแล้วแบบว่า มันมีประโยชน์มากเลยกูถามจริงทำไมไม่ทำทำไมไม่ชมเชยอะไรกูแบบนั้นบ้างอะ ตอบกูสิเพราะอะไร ก็เพราะมึงอิจฉาไง มึงจำไว้คนไม่อิจฉาจะตำหนิด้วยสรรเสริญด้วย คนอิจฉาตำหนิอย่างเดียวที่เห็นว่าดีมันจะไม่หยิบมาพูดเพราะเดี๋ยวมันจะได้ค่าได้แสงคนจะชอบมันมากขึ้นเห็นไหมมึงอิจฉา ถ้าแน่จริงสิ่งที่กูพูดดีทำไมไม่เอามาพูดบ้างอะ คนที่เขาตำหนิติติงตามธรรมไม่มีความอิจฉาเจือปนในใจเขาจะติด้วยสรรเสริญด้วยสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญเขาจะสรรเสริญสิ่งที่ควรตำหนิติติงเขาจะตำหนิติติง ถ้าทำได้ตามนี้นั่นแหละกูจะสรรเสริญมึง กูจะนับว่ามึงเป็นสัตบุรุษเพราะในใจมึงสะอาดไม่สกปรกแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่นี่มึงเล่นติอย่างเดียวไม่มีสรรเสริญเลยพระพุทธเจ้าบอกพระองค์ไม่ทรงสรรเสริญต่อบุคคลเหล่านี้ นั่นแหละที่มึงเป็น